สวัสดีครับ วันนี้เราเอาบุญมาฝาก ขอเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนซ่อมแซม หลังคา ศาลาธรรมสังเวช ศาลาสวดศพส่งดวงวิญญาณผู้วายชนนะครับ ที่วัดดงยางประชาสรรค์ หมู่ที่ สาม ตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ในวันที่ สาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ หรือจะสมทบทุนทำบุญได้ที่ ธนาคารกรุงไทย สาขาอรัญประเทศ ชื่อบัญชี พระสลาวุธโกสูงเนินนะครับ เลขาเจ้าคณะตำบลเมืองไผ่ หมายเลขบัญชี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สอง นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับ ที่มีจิตศรัทธาร่วมกันทำบุญคนละนิดคนละหน่อยนะครับ และขออนุโมทนาผู้ที่มีจิตศรัทธาในการร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว มีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งชีวิต ขอร่วมอนุโมทนานอณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ